มาครับ สารกำหนดปริมาณครับผม limiting agent ครับมานะครับ สารกำหนดปริมาณนะครับ ที่จริงแล้วเรื่องพวกนี้มันคล้ายๆกันเลยทำคล้ายๆกันหมดจริงนะครับ ถ้าเราจับคอนเซปต์ได้ก็คือได้นั่นเองนะครับเห็นสมการเคมีครับ เช็คก่อนเลย ดุลยัง ให้เลขมาก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดุลนะครับ ดูก่อนนะครับ เช็คก่อนนะครับ เท่าไหร่ครับ6 6นะครับ6ครับครบครับดุลนะครับ เรียบร้อย ใจดีจังเลยนะครับ ให้หมดเลยนะครับ ดุลแล้วเรียบร้อยนะครับขออนุญาตเขียนใหม่ครับ นะครับมาดูโจทย์ครับทีนี้ ถ้าใช้เหล็กออกไซด์ Fe2O3 40 กรัม ตัวนี้นะ40 กรัมครับทำปฏิกิริยากับ CO ครับ 17.92 ลูกบาศก์เดซิเมตรครับนะครับ ตัวนี้นะใช่ไหมครับ จงหาสารกำหนดปริมาณครับข้อ1ต้องบอกครับว่าใครเป็นสารกำหนดปริมาณระหว่างเหล็กออกไซด์ตัวนี้กับคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้ใช่ไหมนะครับ ข้อ2คือต้องการอะไรครับ ต้องการตัวนี้ครับนี่ Fe กี่กรัมอยากรู้ว่าเกิดกี่กรัมหาข้อ1ก่อน วิธีการทำไงเขาให้มาแบบนี้ก็หาโมลซะให้จบใช่ไหมครับ ก็หาโมลทั้งสองคนเลยนะครับหาของใครก่อน หา Fe2O3 ก่อนก็ได้ครับ สูตรเดิมครับ เป็นกรัมเนาะ N เท่ากับ G ส่วน MW นะครับ อันเดิมโอเคไหมครับ 40 ใช่ไหมหาโมลโมเลกุลครับ Fe เท่าไหร่เนาะยังไม่ได้เปิดหาไปเลยข้อนี้ยังไม่ได้เตรียมเลยนะครับFe ไหนจ๊ะ เหล็ก 55.85 นะครับ 55.85 นะครับ Fe นะครับ เขียนไปเลย 85 55.85 นะครับออกซิเจน 3 ครับ 16 คูณ 3 บวก 55.85 มี 2 ตัว บวก 55.85 molecular weight 159.7 ครับ จุด7ไปเช็คอีกรอบนะลูกนะครับจะได้ N นะครับของเหล็กออกไซด์ออกมา มันคือเหล็กออกไซด์นะครับก็คือ 40 หาร 159.7 นะครับ 0.25 ครับโมเลขตั้งเยอะนะครับ 0.25 โมลอันนี้คืออันแรกครับ อันแรกหาโมลของตัวนี้ CO ครับ N ของ CO เนื่องจากเป็นปริมาตรครับN เท่ากับ V ส่วน 22.4 ครับ เป็นแก๊สเนาะV ก็คือเนี่ยครับ 17.92 นั่นแหละครับหาร 22.4 ครับ เป็นปริมาตรนะครับงั้น N ของ CO นะครับ 17.92 หาร 22.4 ได้ 0.8 ครับ โอ้น้อยอีกแล้ว โมลเรียบร้อย ทีนี้ครับได้ทั้งคู่แล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูว่าใครหมด ทีนี้เราจะมาดูว่าใครหมดครับเทียบปฏิกิริยาเลยครับนะครับก่อนจะดูว่าใครหมดเราจะเทียบปฏิกิริยาระหว่าง2ตัวนี้ นะครับว่าใครหมดก่อนกันนะครับเอาเริ่มใครก่อนก็ได้ครับเริ่มใครก่อนก็ได้นะครับ เริ่มใครก่อนก็ได้จะเห็นยังไงให้มันชัด ให้มันเห็นสมการด้วยโอเค ต่อครับเริ่ม Fe ก่อนก็ได้ครับนะครับ Fe2O3 นะครับ1โมลครับ1โมลเกิดปฏิกิริยาพอดีครับใช้คำนี้นะครับพอดีเพราะมันอยู่ข้างเดียวกันนะครับกับ CO 3โมลครับ โอเคไหมเรามี เหล็กออกไซด์อยู่เท่าไหร่ครับ 0.25 ใช่ไหมครับงั้นพอดีกับ CO เท่าไหร่ครับก็ 0.25 คูณ 3 หาร 1 ครับงั้น CO ดูนะครับ 0.25 คูณ 3 ครับเสร็จปั๊บ 0.75 ครับ โมล เราคิดนะครับเราคิดโมลของ CO ได้ 0.75 โมลกลับไปดูของเราครับเราเห็นแล้วครับกลับไปดูที่เราคิดไว้แต่แรกคือตรงนี้เห็นไหมเรามี CO คิดไว้ตอนแรกเลยครับ 0.8 เห็นไหมแต่จริงๆแล้วต้องใช้เท่าไหร่ 0.75 ดังนั้นหมายความว่าไงครับหมายความว่า CO นะเหลือเพราะจริงๆเรามี CO อยู่ 0.8 แต่เกิดปฏิกิริยาจริงๆ 0.75 ดังนั้น CO เหลือครับ โอเคไหมอันนั้นเมื่อ CO เหลือก็แสดงว่านะครับ Fe2O3 คือสารกำหนดปริมาณนะครับ โอเคไหมครับ limiting agent นะครับ ไหมครับจบนี่คือข้อ1ครับ เพราะมันเหลือ เขาไม่ถามว่าเหลือเท่าไหร่ไม่ต้องคิดไม่ต้องบอกไม่ต้องหาโอเคเนาะนะครับ เสร็จทีนี้มาหาข้อ2ครับทีนี้ครับข้อ2ข้อ2ครับ จะเกิด Fe กี่กรัมนะครับ ข้อ2นะครับ ข้อ2นะครับเทียบสมการเดิมนะครับ ข้อ2นะครับทีนี้อันนี้นะครับจะเกิด Fe กี่กรัมงั้นอันนี้เราไม่ดูแล้วครับ เราดูตัวนี้ครับเพราะ Fe 2เนี่ย 2 Fe ตัวนี้เกิดจากตัวนี้เนี่ยเกิดจากสารกำหนดปริมาณนะครับเป็นคนกำหนดไว้โอเคไหมครับเราคิดต่อได้เลยครับเทียบสมการได้เลยจากปฏิกิริยาครับ Fe 2 O 3เกิดนะครับเพราะมันเกิดมา Fe เนี่ยเท่าไหร่ครับ2โมล นะครับนี่1โมลนะครับ1โมล1โมลนะครับเกิดอันนี้2โมลไหมครับจริงๆเรามีเหล็กเท่าไหร่ครับมีนะครับมี Fe 2 O 3เท่าไหร่เราคำนวณไว้แล้วเมื่อกี้นี่ครับ 0.25 โมลโอเคไหมครับ นะครับนี่เราคำนวณไว้แต่แรกแล้วนะครับ นี่คำนวณไว้แล้วแต่แรกนะครับ มี 0.25 โมลนะครับ ก็จะเกิด Fe เท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น 0.25 ใช่ไหมครับ คูณ 2 หาร 1 งั้นมี Fe เท่ากับ 0.50 โมลนั่นเอง โอเคปะ0.50 โมล แต่เขาอยากได้เป็นกรัมอ้าวเราก็หาเหมือนเดิม N เท่ากับ G ส่วน MW เหมือนเดิมครับ แทนค่าเข้าไปครับ N คือ 0.5 ใช่ไหมครับ G นะครับของ Fe นะครับ ใช่ไหมครับ ต้องเป็นของ Fe นะครับ มวลอะตอมของ Fe ก็คือ 55.85 นะครับ เมื่อกี้ ย้ายคูณกันเลยครับ เราจะได้มวลของ Fe เป็นกรัมออกมานะครับ 55.85 คูณ 0.5 ก็คือหาร 2 นั่นแหละนะครับ ก็คือ 27.92 กรัม เรียบร้อย ย้ายขึ้นมาคูณนะครับ